สวัสดีครับ ผมนายทรัพย์สินโคเบนนะครับ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนของ อบต.ห้วยโป่งนะครับ และก็เป็นคณะทำงาน ของการขับเคลื่อนสารสนเทศต้นแบบนะครับ ได้มีการนำข้อมูลทั่วไป ของชุมชนนะครับ มาทำแผนพัฒนาชุมชนระดับตำบลนะครับ และก็ประชาสัมพันธ์ข่าวสารและข้อมูล หรือบริการอื่นๆจากภาครัฐนะครับ ให้แก่ประชาชนทราบนะครับ ส่วนใน ในการให้บริการข้อมูลนั้นนะครับ เป็นการ เป็นศูนย์กลางนะครับ ในการติดต่อประสานงานหรือให้บริการข้อมูลแก่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าหน่วยงานอื่นที่เข้ามาขอ การ รับการให้บริการนะครับ อาจจะเช่น การให้บริการเกี่ยวกับ ข้อมูลทางด้านทั่วไปของ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ อาจจะเป็น ทางด้านการศึกษาสาธารณสุข ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ให้กับหน่วยงานที่เข้ามาขอรับบริการนะครับ ในการนำข้อมูลนั้นไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับสำหรับการทำแผนพัฒนาตำบลได้บูรณาการกับสำนักงานพัฒนาชุมพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน โดยการนำข้อมูลจปทของตำบลมาวิเคราะห์ถึงข้อมูล ปัญหาคุณภาพชีวิต โดยคณะทำงานได้ทำการวิเคราะห์ และส่งข้อมูลให้แก่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อนำข้อมูลแผนพัฒนาตำบล เสนอต่อคณะกรรมการบริหารงานอำเภอ แบบบูรณาการหรือกบอ.ต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรุณีอรุณศรีนพคุณค่ะ หัวหน้าคณะทำงาน ขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ ในส่วนของการทำงานของคณะทำงานประกอบด้วยตัวแทนของแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งได้รับความร่วมมือวิเคราะห์ข้อมูลปัญหาคุณภาพของชีวิตของแต่ละหมู่บ้านด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ และนำข้อมูลที่ได้ไป จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และดำเนินกิจกรรมตามแผนโดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายร่วมบูรณาการ
ครับผม
หลังจากนั้นคณะทำงานได้รวบรวมผลการวิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละหมู่บ้านนำมาวิเคราะห์เป็นข้อมูลระดับตำบล เพื่อส่งข้อมูลให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนดำเนินการจัดแผนพัฒนาตำบลต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ